การคาลิเบรตปริมาณน้ำมันนะครับ ของเครื่องจ่ายน้ำมัน นะครับทำด้วยการกดปุ่ม select เลือกค้างไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้มาที่ปุ่ม call ตรงมุมนี้นะครับแล้วเราก็กด enter นะครับ ระบบจะเข้าไปสู่โหมดการ คาลิเบรตนะครับ เราก็เลือก select นะครับ กดเลือก มาที่ตรง โค้ดตรงนี้นะครับ โค้ด K นะครับ ถ้าเราต้องการให้น้ำมันออกมากขึ้น ให้เราใส่ตัวเลขให้น้อยลงกับค่าเดิม แต่ถ้าเราต้องการให้ออกน้ำมันออก น้อยลงนะครับ ให้ใส่ตัวเลขให้มากขึ้น เช่นตอนนี้ผมต้องการให้น้ำมันออก น้อยลงนะครับ ผมก็จะใส่ตัวเลขให้มากขึ้น เช่นผมก็จะแก้ไขให้เป็น 0.56 อย่างนี้นะครับ ตัวน้ำมันก็จะออกน้อยลง แล้วก็กด enter นะครับ อย่างนี้นะครับ กด enter นะครับ แล้วก็ select ไปที่ save data นะครับ select แล้วก็กด enter อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เครื่องก็จะบอกว่า เราเซฟเป็นค่าเป็น 0.56 แล้วนะครับ แล้วเราก็เลือกอยู่ ตอนนี้อยู่ที่ ออกไป back to home คือด้านหน้านะครับ ก็เลือก select back to home ต้องเลือก back to home นะครับ ต้องใช้ back to home แล้วกด enter ครับ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือการตั้งค่าคาลิเบรตปริมาณน้ำมันนะครับ ความเที่ยงตรง